ถ้า Bangkok Model นี่ เรียกว่า บ้านเมือง เปลี่ยนแปลงอย่าง รวดเร็ว
เข้ามานะครับในราคาถูกตอนนี้เขาเซลล์ขายราคาถูกนะพอเขาปั๊มน้ำมันมาฝั่งเอเชียเป็นพิเศษก็ไปซื้อมาซื้อมาในราคาถูกพอซื้อมาในราคาถูกเอามาใช้ในประเทศในราคาถูกสภาวะเศรษฐกิจมันก็จะทรงตัวและไปได้แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ แค่นี้ ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจสบายๆไม่ต้องมายุ่งยากอะไรเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เห็นเห็นและได้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราอะไรรอเวลานะครับรอเวลาแค่นั้นเองนะครับการรอเวลามีความจำเป็นเรื่องของการรอเวลาไหมนิดหน่อยฮะนิดเดียว ใจเย็นๆอีกนิดเดียวเรื่องของการรอเวลา จับหลักให้ได้แล้วมุ่งไปเรื่องของการรอเวลาและ ถึงเวลานั้นทุกอย่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของนักโทษครอบงำพรรคการเมืองนะครับซึ่งเป็นประเด็นร้อนๆที่บุญยอดสุขตินไทยอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะว่านักโทษหนีคดีเข้ามาทำการครอบงำพรรคการเมืองอย่างไร
เพราะนั้นเพื่อไทยก็ได้มาสองร้อยก็ยังได้ปาร์ตี้ลิสต์อยู่ห้าสิบ ก็ไม่ขี้ไก่อะ เพราะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องแตกแบงค์อันนี้ผมอยู่ที่ assumption ผมไม่รู้ เพราะว่าถ้า assumption มันบอกว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะได้สักสิบสองล้านเสียงเขาก็ต้องคิดว่าเอ๊ะ แล้วปาร์ตี้เขตพรรคเขตจะได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้มันก็คิดเป็นอย่างนั้นไป ก็คงคง ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์น้อยลง ก้าวไกลก็ได้ปาร์ตี้ลิสต์มากขึ้น เมื่อก้าวไกลได้ปาร์ตี้ลิสต์มากขึ้น พรรคสองพรรคพรรคฝั่งประชาธิปไตยรวมกันมันก็สามร้อยอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่
อืม
พลิกเกมไปเถอะ ให้พลิกแล้วพลิกคว่ำพลิกหงายพลิกอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วแต่ นี่รวมกันแล้วฝั่งรัฐบาลวันนี้อยู่ที่สองร้อย
โอ้โฮ คุณโทนี่ใจดีนะ ให้ตั้ง สองร้อย
อันนี้เต็มที่นะผมเดี๋ยวจะหาว่าผมดูถูกอีกส่วนใหญ่แล้วดูไม่ผิด
อืม
เราถือว่าฝั่งประชาธิปไตยที่มันชนะรัฐบาลเยอะๆก็พอละ ผมกลัวยังไงไหม
อืม
ผมกลัวจะเป็น Bangkok Model
อืม อืม
ถ้า Bangkok Model นี่ เรียกว่า บ้านเมือง เปลี่ยนแปลงอย่าง รวดเร็ว ง่ายดายเลย
แบงคอกโมเดลนี้คือเสียงแบบถล่ม
ถล่มทลายแบบนี้
ถล่มทลาย
ทลาย
อ่าถล่มทลายแบบนี้รับรองการเปลี่ยนแปลงประเทศง่ายมากเลย
อืม
นะครับเรียกว่าเปิดกระเป๋ารอตังเลยล่ะ
อืม อืม
ในระหว่างเลือกตั้งเปิดกระเป๋ารอคนเอาตังมาซื้อเสียงก่อนรับไปแล้วไม่ต้อง
พี่น้องและอนาคตของลูกหลานค่ะ อยากพ้นหนี้ อยากหายจน อยากมีเงินใช้ไปนานๆเลือกพรรคพรรคพรรคคนจากพรรคเพื่อไทยค่ะ กลับบ้านเรากันนะคะ กลับบ้านเราค่ะ รักรออยู่ กลับมาช่วยพี่น้องคนไทยให้มีอนาคตที่ดีขึ้น กลับมาทำให้ประเทศไทยที่เรารัก ดีขึ้นน่าอยู่กว่านี้และเป็นประเทศของเราทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
บุญยอดสุขทินไทยนะครับอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่านะครับนักโทษหนีคดีสามารถควบคุมพรรคการเมืองทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้กกต.ยังไม่คิดทำอะไรอีกหรือ นะครับซึ่งก็เขาก็ได้เอาเรื่องราวพาดหัวบอกว่าครอบครัวเพื่อไทยนะฮะพรรคสาขาทักษิณนะครับเพื่อไทยปรับเกมสู้สูตรหารห้าร้อยครอบครัวเพื่อไทยพรรคสาขาทักษิณและเพื่อไทยปรับเกมสู้หารห้าร้อยแมตช์วัดใจนะครับกกต.นะครับสิ่งที่ต้องการต่อไปทางการเมืองหลังการประชุมโหวตความเห็นชอบเรื่องสูตรห้าร้อยนะครับซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ มีการถกเถียงกันนะครับในขณะที่พรรคพลังประชารัฐก็เดินสายนะครับโรดโชว์นะครับสร้างคะแนนนิยมในส่วนของภาคตะวันออกซึ่งมีคนมามากกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์ตอนนี้ทักษิณออกมาเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตอย่างบุญยอดตั้งข้อสังเกตว่าทำไมนักโทษเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว นะมากกว่าปกติทำไมนักโทษหนีคดีนะทุจริตคอร์รัปชันนะแล้วก็นักโทษหนีคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบยังคงสามารถออกทีวีได้ทุกช่องสามารถออกสื่อสังคมออนไลน์ได้ นะครับทั้งที่มีความผิดและกำลังหลบหนีในคดีทุจริตคอร์รัปชันมากกว่า ยี่สิบเอ็ด คดีนะนั่นคือข้อสังเกตในขณะที่ พลเอกดรกิติศักดิ์รัตนประเสริฐก็ถามผมกันนะถามในกลุ่มนิสิตนักศึกษา ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยนะก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมสื่อต่างๆยังคงลงข่าวเขาอย่างต่อเนื่องมันเกิดอะไรขึ้น นะครับทำไมเกิดปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้โดยเฉพาะเรื่องของการครอบงำทางการเมือง นะครับ ข้อแรกก่อนนะ ผมจะเรียนหุ้นส่วนว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้เนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบกับม็อบสามนิ้ว นะครับเราคงเห็นปรากฏการณ์และพฤติกรรมของบุคคล นะในม็อบสามนิ้วที่ผ่านมาสองปีเศษ สุดท้ายตอนนี้ม็อบสามนิ้วเงียบกริบ นะครับในกรณีของทักษิณก็ไม่ต่างกัน นะครับเรากำลังเห็นพฤติกรรมการกระทำการเคลื่อนไหว การแสดงความคิดเห็นก่อนหน้านี้ทักษิณก็บอกว่าประยุทธ์อยู่ไม่ได้แล้วล้มแน่นอนจะต้องยุบสภาอยู่ไม่รอดโอเปกนะฮะก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งทักษิณก็บอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้ประยุทธ์อยู่ไม่ได้ประยุทธ์อยู่ไม่ได้จนถึงปัจจุบัน ล่าสุด นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ทักษิณก็บอกว่าประยุทธ์อยู่ไม่พอดไม่รอดถึงเดือนกุมภาพันธ์หรอกตอนนี้ก็ข้ามมาอยู่ถึงปลายปีแล้ว ล่าสุดอีกนะมีหลายล่านะนะฮะเขาก็บอกอีกว่าพรรคเพื่อไทยของเขาเนี่ยจะรับแลนสไลด์ นะสุดท้ายก็ปรากฏว่าแลนสไลด์ล่มโดนพลิกเกมจากสูตรหนึ่งร้อยเป็นสูตรห้าร้อยตามจำนวนสสในสภาผู้แทนราษฎร นะเราคงเห็นนะเกมการพลิกเกมพลิกเกมพลิกเกม ตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงอ่ะ นะทักษิณประเมินเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างไรกันนะผมอธิบายหุ้นส่วนแล้วพยายาม แกะสถานการณ์นะโดยส่วนมากก็จะไปใช้วิการวิเคราะห์นะผมอธิบายเชิงงานสังเคราะห์ทักษิณเนี่ยเขาประเมินว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะยุบสภาในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคม ทำไมเขาคิดแบบนั้น เขาคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาเพราะจะเปิดโอกาสให้สสไปสังกัดพรรคการเมืองเพราะ กฎหมายการเลือกตั้งกำหนดคุณสมบัติว่าสสต้องสังกัดพรรคการเมืองอย่างน้อยเก้าสิบวันนั่นหมายความว่าถ้าครบวาระเดือนมีนาคมนั่นหมายความว่าเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาคมเนี่ย จะต้องยุบสภาและเดือนมีนาคมคือยี่สิบสามมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งภายในสามสิบวัน นะครับนั่นคือหลักคิดของเขาแต่ ในทางกลับกันถ้าวันนี้พลเอกประยุทธ์ยุบสภาวันนี้เรายุบสภาปุ๊บก็ต้องเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวัน นะครับพอถ้าเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวันนั้น นะครับนั่นหมายความว่าสสก็ไม่สามารถสังกัดพรรคการเมืองได้อยู่ดี นะครับนั่นหมายความว่าจะต้องไปรอเลือกจะต้องไปรอ พอสมมุติว่าครบยุบสภาปุ๊บก็ต้องเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวัน นั่นหมายความว่าก็อยู่ไม่ครบเก้าสิบวันอยู่ดี นั่นหมายความว่าจะยุบสภา ไม่ยุบสภา นะ มีค่าไม่แตกต่างกันต้องเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวัน นั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยโดยส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ก็บอกต้องยุบภายในสี่สิบห้าวัน ต้องต้อง ยุบสภาก่อนภายในเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาคม นะครับเพื่อที่จะเปิดทางให้สสสังกัดพรรคการเมืองก่อนครบวาระ นะครับคือภายในระยะเวลา นะเก้าสิบวัน ซึ่งจริงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่มีความจำเป็นเลยนะไม่มีความจำเป็นเลยไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นเลย สาเหตุที่ไม่จำเป็น นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าใครจะมาสังกัดพรรคการเมืองนะ มันมีไม่กี่คนหรอกไม่ถึงครึ่งสภาหรอกก็แน่จริงก็ลาออกมาเลย ลาออกเก้าสิบวันถึงเวลาครบวาระก่อนวันที่ยี่สิบสามมีนาอย่างน้อยก็ได้วัดใจละตกลงจะมาจริงหรือเปล่าหรือว่าจะไปจริงหรือเปล่าเอาชัดๆไปเลย นะครับซึ่งมันส่งผลทำให้เลือดก็ไม่ไหลนะไม่ไหลออกนะใครจะไหลออกก็จะเห็นเลยว่าจะออกได้ไม่ได้ใครจะไหลเข้าไม่เห็นชัดเจนเลย นะครับ เรามองเฉพาะไหลไหลเข้าแต่ในทางกลับกันเรื่องการไหลออก ก็เป็นส่วนสำคัญนั่นหมายความว่าไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องมีการยุบสภาก่อนครบวาระนั่นคือประการที่หนึ่ง พอเขาวางหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่า จะยุบสภาเดือนพฤศจิกาและยุบสภาเดือนธันวาเขาจึงเร่งเกม ทำรถโชว์ เปิดตัวผู้สมัคร นะครับขึ้นมาทันทีจึงเป็นที่มาของการเดินทางของอุ๊งอิ๊งไปที่ศรีสะเกษ การลงหาเสียงช่วยผู้สมัครสกของอุ๊งอิ๊งที่เกิดขึ้น แปลกใจไหมสำหรับผมไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจ นะครับเพราะเขาประเมิน ฟันธงไว้เดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาคม แต่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าไม่ยุบเดินไปอย่างที่ผมว่า รัฐบาลจะมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมากกว่า ส่วน ตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย การเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐล่าสุด ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปที่ชลบุรี นะครับ ก็ทำรถแมพรถโชว์ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปสู้กับฝั่งเพื่อไทยโอ้ยมีคนมามากมีหมื่นหมื่นห้า แสดงว่าเราได้เห็นอะไรประชาชนได้เห็นชั้นความคิดเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองของพรรคพลังประชารัฐ แสดงว่าคุณไม่สามารถอ่านกลยุทธ์ทางการเมืองของทักษิณออก พอเห็นเขาทำก็ทำตามเพื่อหวังคะแนนนิยม ซึ่ง เวลานี้มันไม่ใช่เวลาของการเลือกตั้ง เวลานี้ ทักษิณไม่ได้เป็นผู้กำหนดสถานการณ์ แต่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้กำหนดสถานการณ์ไม่ใช่เหรอ จะทำรถรถโชว์เสียสตงสตังเพื่ออะไรอ่ะ นะฮะทำไมไม่เก็บเสบียงตอนนี้ไปสู้ในตอนหน้าก็เขาประเมินสถานการณ์ผิดอ่ะ คุณจะไปตามเขาเพื่ออะไร นะฮะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะว่ามองการเมืองอย่างไร นะฮะถ้ามองว่าจะมีการเลือกตั้งยังไม่มีการเลือกตั้ง ถ้าไปยุบสภาก่อนเสียเปรียบ เดินให้ครบวาระตามเวลา นิ่งๆใจเย็นๆ เข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ งบประมาณให้ผ่านจากนั้นปรับคำตรีเดินสามเกมแค่นี้ไปนิ่มๆใจเย็น ประเทศจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้ ไม่ต้องไปทำโรดโชว์เรียกคะแนนนิยมมันไม่ใช่เวลาเรียกคะแนนนิยม การเมืองมันมีจังหวะมันมีห้วงเวลาของมัน มันเป็นเกม นะครับฝรั่งเขาเรียก charming เกมที่ว่าเขาเรียกว่าทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรอง นิ่งๆใจเย็น เดินไปตามจังหวะ นะครับ ตอนนี้ถ้าไม่เดินอย่างที่ว่าก็ดูตัวอย่างในประเทศอังกฤษบอริสจอห์นสันนายกรัฐมนตรีลาออกดูตัวอย่าง นะครับในบังกลาเทศประชาชนขับไล่ประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีออกนอกประเทศ ดู ตัวอย่างนะครับในประเทศญี่ปุ่น ชินโซอาเบะถูกลอบสังหาร แล้วก็ในแอฟริกาเกิดการสังหารหมู่เกิดขึ้น ดู ในสหรัฐอเมริกาสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี ดู ฝั่งสหภาพยุโรป ที่กำลังย่ำแย่กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจและก็ไม่ใช่ศรีลังกาเป็นประเทศแรกที่เผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนด้วยความปรารถนาดี การดูการเมืองต้องมีความลึกซึ้งทางการเมือง ต้องอ่าน ว่าเขาเดินเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างไรเขาวิเคราะห์อย่างไร และเขาออกภาคปฏิบัติการอย่างไรภาคปฏิบัติการของเขาต้องเห็นต้องเข้าใจถึงงานยุทธศาสตร์งานยุทธการและยุทธวิธีของเขา นะครับถ้าเราเข้าใจปุ๊บ เราจะรู้ว่าอ๋อเกมนี้เขาเดินแบบนี้ เราควรจะไปทางไหนอ๋อควรจะไปโรดโชว์หรือเปล่าเนี่ยก็เมื่อมันยังไม่มีการเขาเข้าใจว่าจะมีการยุบสภาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวา นะครับแต่เมื่อมันไม่มี นะครับนั่นคือคำตอบ ว่าคุณจะไปโรดโชว์โรดแชร์เพื่ออะไรเสียตังค์เสียเงินเสียทองเพื่ออะไรอ่ะ นะไม่ได้ประโยชน์ไปแสดงพลังเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ได้ประโยชน์ ในทางกลับกัน ทำไมไม่เคลียร์ นะครับในเรื่องของการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครซึ่งผมบอกไว้แล้วอ่ะ นะฮะเรื่องสกมีจุดอ่อนทำไมไม่เคลียร์เกมในสกให้เรียบร้อย ไปยกขาลอยในกรุงเทพมหานครเพื่ออะไร นะครับที่สำคัญตอนนี้มันเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วยังยังไม่เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งนะไม่ใช่ว่าเลือกตั้งวันนี้เลือกตั้งเดือนหน้าเลือกตั้งเดือนมัน เกือบสิบเดือนนะ จะเลือกตั้ง นะครับจะไปเมาหมัด เห็นเขาขี้ก็ขี้ตามเขาเพื่ออะไร นะครับการเมืองมันมีเวลาของมันนะมันมีจังหวะเวลาของมันใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับทุกอย่างเดินมาถูกทางแล้ว นะพลเอกประวิตรจะเอาสูตรหารหนึ่งร้อยพี่ไพบูลย์จะเอาสูตรหารหนึ่งร้อยประชาธิปัตย์คนหนึ่งจะเอาสารหารหนึ่งร้อยบางคนก็จะเอาหารห้าร้อยสุดท้ายสรุปจบมาพลเอกประยุทธ์ฟันธงเอาสหารห้าร้อย หารห้าร้อยพลังประชารัฐได้ปฏิริษีน้อยลงใช่ฝั่งทักษิณอดแลนสไลด์สิ่งที่ตามมาก็จะเกิดพรรคเล็กพรรคน้อยตามมานั่นแหละเป็นโอกาสทองอย่างไรก็ตามนะ ค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะเกมนี้ยังมีเวลาเกมนี้ต้องใจเย็นๆไม่ยากไม่เย็นสบายๆเลี้ยงสถานการณ์ไป นะครับแก้ปัญหาเรื่องของพลังงานรัฐบาลช่วงนี้ไม่มีอะไรมากหรอกแก้ปัญหาเรื่องของพลังงาน น้ำมันถูกลงอ่ะถูกต้องถูกต้องแล้วแก้ปัญหาภายในเรื่องของพลังงานถูกต้องแล้ว นะครับเอาเงินมาอุดหนุนค้ำประกันราคาน้ำมันให้ราคาน้ำมันดีเซลเบนซินลงนะครับไปซื้อรัสเซียไปซื้อซาอุดิอาระเบียเข้ามานะครับในราคาถูกตอนนี้เขาเซลล์ขายราคาถูกนะพอเขาปั๊มน้ำมันมาฝั่งเอเชียเป็นพิเศษก็ไปซื้อมาซื้อมาในราคาถูกพอซื้อมาในราคาถูกเอามาใช้ในประเทศในราคาถูกสภาวะเศรษฐกิจมันก็จะทรงตัวและไปได้แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ แค่นี้ ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจสบายๆไม่ต้องมายุ่งยากอะไรเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เห็นเห็นและได้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราอะไรรอเวลานะครับรอเวลาแค่นั้นเองนะครับการรอเวลามีความจำเป็นเรื่องของการรอเวลาไหมนิดหน่อยฮะนิดเดียว ใจเย็นๆอีกนิดเดียวเรื่องของการรอเวลา จับหลักให้ได้แล้วมุ่งไปเรื่องของการรอเวลาและ ถึงเวลานั้นทุกอย่างจะพลิกเกมตามเวลาของมันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ